今天主播是
สวัสดีค่ะ รายการหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ บะหมี่สำเร็จรูปนะ ที่ดังนะคะในจีนเนาะ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาเอ่อ
จริงๆแล้ว
ดังนะคะในใน YouTube นะอันดับหนึ่ง ของประเทศจีนนะคะใครหลายคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปของนางนะคะ นางก็จะมีแบบปลูกผักทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วีชอบดูคลิปนะอันนี้คือเป็น บะหมี่สำเร็จรูปนะคะที่นางได้ทำออกมานะคะขายแต่ว่าตอนนี้นางเลิกทำ คลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สาเหตุเนาะผมจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุเพราะว่ามีคนเอาคลิปนางไปแบบ เหมือนกับอ่า อ่าก๊อปนะคะหรือว่าไปในด้านทางที่ว่าเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไร ก๊อปปี้นางเยอะนะคะนางก็เลยเลิกทำ เฉพาะนางขายของแบบเป็นอันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของนางก็ อันนี้ มีแล้วก็มี บะหมี่เหมือนมาม่าสำเร็จรูปบ้านเราอะนะคะแต่ว่า เส้นหมี่เนี่ย มีเครื่องเยอะมากนะคะ อันนี้คือเส้นนะคะ ข้างในก็จะมีเห็นไหม เราจะรีวิวทีละอย่างนะคะ ใส่ใส่น้ำ อันนี้ นี่ต้มนานแล้วเหมือน เส้นสปาเกตตี้เลยนะคะเหมือนขนมจีน บ้านเราก็เส้นขนมจีนนั่นแหละนะคะนี่ เส้นประมาณนี้ วีก็ใช้เวลาต้มค่อนข้างที่จะนานนะคะประมาณสิบนาที ก็จะมารีวิวนะคะของข้างในของเขา เนาะ อันนี้เป็นถั่วดองนะ แล้วก็ หน่อไม้ดองค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ ไม่รู้ว่าดองหรือเปล่าก็เขียนไม่ออก นะเอออ่านไม่ออกเขียนไม่ออกนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำซอสของเขานะคะแต่ว่า นี่ก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะคะมันเป็น เหมือนคล้ายๆน้ำส้มอะนะคะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะน้ำมันงาน้ำมันเหมือนคล้ายๆน้ำมันงารสชาตินะคะ วีชอบกินมากเลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพริกแกงของเขาอ่ะนะคะ นี่ มันก็จะมีเต้ามีส่วนผสมของเต้าหู้นะคะแล้วก็ เนี่ยนะ อ่าประเทศจีนก็มีหอยขมเหมือนบ้านเรานะคะแต่ว่าหอยขมประเทศจีนเนี่ยจะ ลูกใหญ่กว่าบ้านเราอีกเนาะ ขึ้นตามหนองตามคลองนะคะเขาก็เขากิน เนาะอันนี้เป็นเหมือนน้ำส้มเห็นไหมคะ น้ำส้มสายชู ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็เนี่ยใส่อะไรลงไปก็ได้เลยนะคะ ก่อนเนาะ วัตถุดิบอยากให้ หมี่นะคะมันสุกก่อนเนาะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ ตบท้าย ก็จะเป็นเห็นไหมเอ่ยเป็นเหมือนข้าวเกรียบแล้วก็ ถั่วลิสงทอดนะคะ แล้วก็ประมาณนี้ นี่ดูหน้าซองเขานะคะหน้าตาคือแบบแบบนี้เลยนะคะถ้าจัดแบบเรียงอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องปรุงน่าจะใส่ ตอนมีอ่ามีสุกแล้วนะคะ แต่มาดูกัน โอเคค่ะได้ที่แล้วทีนี้ก็จะ ใส่ อะไรไปก่อนก็ได้คือหยิบได้คือมาเป็นหน่อไม้นะคะ เส้นมันโอเคละนะคะ เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ดองนะคะก็จะมีพริกเผ็ด อะไรด้วยเนาะ ก็จะเป็น เห็ดหูหนูหั่นแบบเป็นซอยๆไม่รู้ว่าน่าจะใส่น้ำมันหมักน้ำมันอะไรอีกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะ อันนี้ เซลเซอร์นาเอิญ ใส่ถั่วดองลงไป ถั่วดอง แล้วก็มีหน่อไม้ด้วยนะคะหน่อไม้สับ แล้วก็จะมาใส่ น้ำ มันแค่มันเป็นเหมือนน้ำส้มอะนะก็เปรี้ยวๆใส่ไปเลยซองเพราะว่าให้ใส่หมดนะคะ มันถึงจะอร่อยเนาะ อันนี้ เป็นเหมือน เต้าหู้เนาะ มันจะเป็นคล้ายๆ เหมือนแกงไตปลาบ้านเรา ประมาณนั้นเพราะว่าเส้นก็เป็นเส้นขนมจีนนะคะ ใส่อะไรไปบ้างแล้ว เหลือ อันนี้ น้ำมัน นะคะน้ำมันน้ำมันงา ด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เอ่ยนะคะส่วนอันนี้เราก็ใส่ตอนท้ายนะคะเป็น เออเหมือนข้าวเกรียบกับถั่วเนาะถั่วทอดค่ะ ก็เต็มที่แล้วนะคะ ไงบ้างคะทุกคนหน้าตา แล้วก็ประมาณนี้นะคะ เหมือนแกง ไตปลาบ้านเรามีผักมีอะไรเงี้ยค่ะนะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะไป แล้ว บาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทนี้ให้ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยว น้ำไม่เยอะไปนะคะน้ำพอดีเพราะว่าเครื่องปรุงของเขาเค็ม ดิฉันกินหลาย รอบแล้ว แล้วก็จะใส่ อันนี้โรยหน้านะคะถั่วแล้วก็ข้าวเกรียบ เดี๋ยวเด้อให้เห็นแบบชัดๆนะคะนี่ ใส่ถั่วกับข้าวเกรียบลงไปเลย ท่านผู้ชม เอานี้เลยนะคะ ซองนี้นะคะถ้าใครเห็นเราไปซื้อมากินได้อร่อยนะคะ บาย